จับจับหลังซ้ายขวาจับได้แล้วก็จับหลังไหนคือตะขอเราอ่ะมันจะไม่ได้อยู่ข้างหลังไงอ่ามันจะไม่ไปโดนไอ้ปลาปลานี่คือการวิธีการปักเสาของ
โอเค วันนี้ผมจะพามาชมการปักเสา สิบสอง เมตรยี่กับน้ำหนัก สอง ตัน อ่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปักกับ สามสิบ ตัน อ่า คันใหม่ของตาดาโน แล้วคลิปนี้ฝาก อ่า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าการปักเสา สิบสอง เมตรยี่นั้น อ่า เขาจับกันยังไง จับตรงไหน โอเค เดี๋ยวพามาชมกัน โอเค เดี๋ยวเราพามาชมกัน ปักเสา สิบสอง เมตรยี่นี้น้ำหนักอยู่ที่สองเอ่อหนึ่ง สองตันหนึ่งร้อยหกสิบห้า การที่เราจะปักเสา สิบสอง เมตรยี่นี้กับเกณฑ์ สามสิบ ตันน่ะ เราจะข้ามสายอ่ะ คือถ้าว่าระยะห่างจากเนี้ย ถ้าเราข้ามสายนั้น เราจับสูงๆแบบนี้ ถ้าเรา อ่า ถ้าเราจับสูงๆแบบเนี้ย คือถ้าเราปักกับเคส สามสิบ ตันอ่ะ ส่วนมากเราจะจับสูง เพราะว่าเราจับต่ำๆไม่ได้ ถ้าเราจับต่ำๆเกินอ่ะ มันจะไปโดนที่หัวเคที่ปลอกอ่ะ อ่า หัวเนี้ย มันจะไปแทงตัวเนี้ย จะไปแทงหัวเกณฑ์ คือทีนี้เรานั้นก็เลยจับสูง แล้วอีกอย่างเวลาจับนั้น เราจับจับข้าง เพื่อที่จะให้ลูกลอกตัวเนี้ย จะให้มัน อ่า มันจะมาอยู่ข้างๆนี้พอดีเวลาเสามันดิ่งขึ้นไปนั้น ไอ้ลูกลอกตัวเนี้ย ถ้าเราจับหน้า มันจะมาเกี่ยวกับไอ้ตัวปลาปลา อ่า คือจับ คือถ้าเป็นเคนยาวๆแบบเนี้ย เราจับหลังก็ได้ จับหน้าก็ เอ่อ จับ จับข้างก็ได้ แต่ห้ามจับหน้าเด็ดขาดเลย อันนี้วิธีการปักเสา สิบสอง เมตรยี่ แต่ถ้าว่าเป็นรถของผมนั้น เวลาปักเสานั้น ผมจับสูงไม่ได้ เพราะว่าเครนเรามันสั้นเอง เวลาจับผมจะจับประมาณรูนี้ มันจะมีสองรูปแบบ ถ้าเราปักเสาแบบเฉยๆโดยที่ว่าไม่มีปอปลานั้น เราจะจับนี่คือรูช่าง ของเสา สิบสอง เมตรยี่นะ นี่คือรูช่าง เราจะจับประมาณนี้ อ่า เราจะจับประมาณนี้ แต่ถ้าว่ามีปอปลาแล้วก็มีลูกถ้วย มีเหล็กรางน้ำมีอะไรครบนั้น ผมจะจับขึ้นมาสูงกว่านี้นิดนึง อยู่ประมาณ ประมาณ ประมาณเนี้ย ประมาณรูเนี้ย สูงประมาณนิดนึง อ่า ถ้าเราไปจับต่ำกว่า ต่ำกว่า สมมติว่า อ่า เดี๋ยว อ่า นี่คือรูช่าง สมมติว่ารูช่าง ตอนเราปักเฉยๆนั้น สมมติว่าที่มันบังคับหรือว่าติดสายโทรศัพท์ติดอะไรอ่ะ เราจับต่ำๆก็ได้ แต่จับสูงไม่ได้ จับสูงเนี่ย เราพาไปไม่ได้ เพราะว่าเครนเรามันตัด ในอย่างเครนเรามันสั้นเอง แต่ทีนี้นั่น ถ้าเป็นเครนสามสิบตันอ่ะ เขาจะไม่จับต่ำ เขาจะจับสูงๆ เพราะว่าระยะเสาสามสามอ่ะ สายสามสามกับเสาสิบสองเมตรยี่นั้น กับเครนสามสิบตันอ่ะ ยังไงอ่ะ มันก็พ้นอยู่แล้วข้ามสาย เพราะว่าต้นนี้เราต้องข้ามสาย แต่เดี๋ยวนั้น มันเข้าระหว่างเฟส มันจะเข้าระหว่างเฟสอ่า B กับ C แต่ทีนี้หลุมมันพังอยู่แต่เดี๋ยวผมต้องเป็นคนเจาะเจาะก่อนก่อนหลังจากนั้นเขาจะหย่อนแต่ว่าดูแล้วอาการแบบนี้นั้นถ้าผมเจาะแล้วคือมันพังเราจะเจาะจี้ไว้ก่อน พอเขาเอาเสามาจี้ไว้ที่หลุมปุ๊บเราจะยกถึงสามสิบตันอ่ะ จะยกเสาคันนี้ขึ้นลงได้เลยอ่าในกรณีรูพังนะแต่ถ้าว่ารูไม่พังไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูว่ารูจะพังหรือไม่พังเดี๋ยวเรารอชม ตอนนี้สามสิบตันพร้อมแล้วไฟดับแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาชมกัน อ่ะตอนนี้ เจาะปักพลังใบรวมเบิร์ดเจาะปักพลังใบขึ้นแล้วขึ้นแล้วตอนนี้ขึ้นแล้วไปแล้วแทงเคนออกไปแล้วแทงเคนออกไปแล้ว ตอนนี้ยังเป็นหน้าที่ของเขาแต่เดี๋ยวเป็นหน้าที่ของผมพอเขายืนเสาดิ่งเสร็จปุ๊บผมจะเอารถผมอะเข้ามาเจาะเพราะว่ารูตัวนี้ลอยเจาะไปแล้วแต่รูมันพัง เห็นแล้วเห็นไหมคือถ้าเราจับหน้านั้นมันจะไปโดนกับปอปลาถ้าเราจับข้างกับจับจับหลังอะซ้ายขวาจับได้แล้วก็จับหลังไงนะคือตะขอเราอะมันจะมันจะอยู่ข้างหลังเห็นไหมอ่า มันจะไปไปโดนไอ้ปอปลา นี่คือการวิธีการปักเสาของอาเคนสามสิบตันเวลาจับก็ต้องจับแบบนี้ทีนี้เราต้องวางเสาให้ดิ่งก่อนเสร็จพอเสานิ่งนั้นเดี๋ยวเราจะยกข้ามเลย อ่าไปแล้วขึ้นแล้วตอนนี้ตอนนี้ขึ้นแล้ว ตอนนี้วินขึ้นแล้ววินขึ้นแล้วตอนนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแทงขึ้นไปแล้วแทงขึ้นไปแล้ว เอา เบนเฟดบีกับซี มีคนบอกอยู่เห็นไหมมีคนบอกอยู่ว่าแทงไปแทงไปแทงไปเพราะว่าถ้าเราจะดูจากในเก่งมานั้นมันจะตาลายเราต้องมีคนบอกถึงจะรู้ ฟืม อยู่หน้าอยู่หน้าเบิร์ด อ่านั่นแหละตกแล้วตกแล้วเอาลงเลยลงเลยลงเลย ลงแล้ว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 
ลงฟางได้ไหมพี่ ฟางในขำได้ไหม
ได้ถ้าว่าได้นะ ถ้าว่าได้ไม่เป็นไร ลอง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 ดูก่อนลองดูก่อนเออว่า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 จากนั้นเนี่ย เบ็ดพาเคนมาหน้านิดนึง เส้นเดียวเส้นเดียวโอเคเอา ลงมาเบาๆลงมาเบาๆ ติดเดียวติดเดียว เอาลงหน้าเลยลงหน้าเลยเบิร์ดลงหน้าเลยลงหน้าเลยเบิร์ด เอาลงเลี้ย เดี๋ยวนะเป็นหน้าที่ของผมเดี๋ยวเราดูก่อนว่าพังจะพังคือถ้าว่าลงแล้วไม่ได้สองเมตรยี่เราจะเจาะให้เขายกขึ้นใหม่เราเจาะ เบิร์ดลองเลียดูก่อนว่าได้ไหมถ้าไม่ได้แล้วยกขึ้นใหม่เจาะเลย อ๋อตอนนี้คนงานประกอบไปแล้ว
ดูก่อนเห็นว่า
เราดูก่อนเราดูก่อน คนงานไปแล้วคนงานประกอบไปแล้วตอนนี้คนงานประกอบไปแล้ว มีมีน้ำอยู่น่าน่าน่าจะได้นะ
ดูหน้าด้วยพี่ หน้าได้ไหมพี่
ลงไปเลยลงไปเลยโอ้ได้ได้ลงไปเลยลงไปเลยได้ไหม นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ได้
อ่าได้ได้ได้
ได้
หน้าเสาหน้าเสา ได้ได้ได้โจโจได้อยู่ได้อยู่หน้าเสาได้อยู่ โอเคสวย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 โอ้รูนี่ถ้าเราดูเหมือนทำท่าจะพังแต่มันมีน้ำอยู่มันลอยมันพังไปแล้วแต่ทีนี้มันยังไม่แน่น ก็เลย ลงไปแบบพอดีเลยที่ว่าผมไม่ต้องเข้ามาเจาะ อ่าถือว่ารอดรูเนี่ยรอดไม่ต้องเข้าไปเจาะรูเนี่ย เรียกตรงไปไหม เบิดเบิดเบิดเตะไปแล้วนิดนึง นิดเดียวนิดเดียว พ่อพ่อพ่อได้ได้ได้สวยโอเคนี่ไงฮะ กับเสาเก่านู้นตรงเลยเพราะว่าเสาเก่ามันจะอ่าอ่าเอียงมาหน้านิดนึงแต่เราเอาเสาใหม่เพราะว่าเสาเก่าอ่ะเราจะถอนมาใส่ต้นใหม่ โอเค
ได้ขวา
โอเคได้ตรงไปเลย พาพาพาขวานิดนึงพาขวานิดนึง ได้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 
เสาบ้านเลย
โอเคจบคลิปของวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับ จัดไปเจาะปักพลังใบ
เอาไป